ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ฟังอยู่ทาง YouTube ของ Top News นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องการหารายได้เพิ่มเหมือนเดิมนะแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่อง
อ่า
10 ใช่ไหม
อืม
10 ช่องทางรายได้ที่เริ่มจากศูนย์
ค่ะ
นะใช้แรงใช้เวลานะครับอาจจะใช้เงินทุนน้อยที่สุดนะครับไปแล้ว
อืม
10 ช่องทาง แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องที่แตกออกมาแล้วเป็นสิ่งที่บอกเลยว่าตอนนี้พี่กำลังอยู่ในตลาดนี้นะในช่องทางนี้อยู่นะครับนั่นก็คือตลาดของเก่าของมือสอง
ค่ะ อ่า
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าในประเทศไทยเนี่ยการขายของมือสองนะครับของสะสมของเก่าเนี่ย มันสร้างรายได้ได้ด้วย แล้วคนอยู่ในตลาดนี้จะเป็นคนที่แบบเขาไม่ได้แบบออกมาโปรโมทเขาพูดว่าฉันขายนู่นนี่นั่นนะครับถ้าพูดถึงตลาดการขายของเก่าในประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม
ถามทราย นึกถึงที่ไหนไหม
ตลาดขายของเก่าในประเทศไทยเหรอ นึกไม่ออกอะซันไม่เล่นของเก่า
ของเก่าของมือสองเห็นไหมเราก็จะไม่ได้รู้แต่จริงๆอ่ะผมบอกไว้เลยนะทุกบ้านที่เอาง่ายๆบ้านที่เราอ่ะอยู่มาเกิน10
ใช่
ปี จะเป็นบ้านเราเองก็ได้บ้านพ่อบ้านแม่ทุกบ้านจะมีของเก่าของสะสมอยู่ในตู้
ค่ะ อ
นึกถึงคุณพ่อืคุณแม่เราอ่ะเขาจะมีตู้เก็บของสะสมของพี่สมัยก่อนก็จะมีเป็นขวดเหล้าจิ๋ว
ม อ่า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 
นึกออกไหม เหล้าจิ๋วยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้วางใช่ไหมบางทีก็จะเป็นแบบกระป๋องนมกระป๋องไมโลน้ำอัดลมกล้องถ่ายรูปเก่า
ค่ะ อืม พอพูดอย่างนี้นึกออกเลยนึกถึงเห็นภาพตู้เลยว่ามีอะไรบ้าง
เห็นไหม ล่าสุดอะเอาของพี่ก่อนนะพี่เอาของเก่าที่บ้านตัวหนึ่งเป็นกล้องสมัยประมาณ 40-50 ปีที่แล้วอะเป็นกล้องถ่ายรูปพี่ไปเช็คข้อมูลอะเป็นกล้องของผลิต
อืม
ของมาจากโซเวียต เป็นแบบรุ่นเก่าที่คุณพ่อเราเก็บไว้อะสมัยเขาแบบอาจจะแบบเขาวัยรุ่นหน่อยเขาซื้อมาไปถ่ายรูปไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับแต่มันอะมันใช้ไม่ได้แล้วแต่ว่ามันยังเป็นรูปทรงที่แบบเฮ้ยมันเอาไปตั้งโชว์เอาไปสะสมไปอะไรได้พี่เอาไปลงขายนะครับพี่ได้
ค่ะ
1,000 บาทกล้องตัวนี้
อืม
คือลองคิดดูนะของเก่าในบ้านอ่ะบางทีอ่ะโอเคแหละพ่อแม่เราเก็บไว้แต่บางบ้านเนี่ยอาจจะแบบคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมหรือแบบเฮ้ยมันกะเคลียร์ทิ้งอะไรเงี้ยเราเก็บบ้านออกบางทีเราก็จะแบบโกยแล้วก็ใส่ถังขยะไปทิ้ง
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าเวลาคนที่เขาเก็บของเก่าเขาก็เอาของพวกนี้นะไปขายร้านขายของเก่าต่อไอ้ร้านขายของเก่าต่อเนี่ยบางทีมันก็มีคนมารับซื้อนึกออกไหมครับหรือว่าเอาไปขายในตลาดที่ขายของเก่าขายของมือสองขายของสะสม
อ๋อ
นึกออกไหมอันนี้คือบอกหนึ่งว่าเวลาเรามีของในบ้านนะครับบางทีเราอาจจะต้องอย่าเพิ่งทิ้งเราคัดก่อนอันนี้คือขยะเฮ้ยอันนี้เอาไปลองขายไหมอันนี้ไปปล่อยขายไหมหลายคนจะแบบเอาได้ขายที่ไหนล่ะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่ามันมีช่องทางซื้อและขายอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับและเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ นะครับอันนี้ทุกคนพอจะเห็นภาพแล้วไหมเราเกริ่นมาเบื้องต้นนะว่ามีของในบ้านอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นของแบบบ้านที่เป็นบ้านเก่าอ่ะอยู่ประมาณสัก
อ่า อ่าค่ะ
40-50 ปีเนี่ยโอ้บางทีของเก่าเพียบเลย
อืม
พวกเครื่องเสียงเก่าแผ่นเสียงเก่า
อ่าใช
นึกออ่กไหมอย่างแบบของตั้งโชว์ต่างๆอ่ะนะครับของยุคเก่าๆพวกนี้โอ้มีเยอะมากแม้แต่ขวดน้ำอัดลมเก่าอ่ะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะขายกันราคาสูงนะหลักร้อยหลักพันเลยนะต่อใบอ่ะ
หรอจากเมื่อก่อนคือแบบแทบจะไม่มีราคา
คือเรามันเป็นของที่เรียกว่ามันเป็น limited edition มันหาไม่ได้แล้วถามว่าเราเอาไปแล้วมันได้อะไรอ่ะหลายๆคนก็จะเอ๊ะเอาไปแล้วมันได้อะไรอ่ะก็อันดับแรกนะครับบางคนเข้าไปสะสมคนที่เขาจะแบบสะสมอยู่นะครับอันดับที่สองก็คือ
อืม ค่ะ
นึกถึงว่าสมัยนี้มันจะมีพวก ร้านที่เป็นแบบแต่งร้านอะ แต่งร้านที่สไตล์แนวเรโทรวินเทจอ่ะเขาก็ซื้อไปแต่งไปเก็บไว้บางทีเขาขายด้วยนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือวันนี้เราพวกกองถ่ายละครบางทีเขาต้องการธีมสินค้าธีมของที่
อืม วินเทจหน่อย ค่ะ อ่า
มันเป็น กับมันหาไม่ได้
เขาจะต้องแบบเซตฉากนู่นนี่เป็นแบบเก่า
ใช่ เขาอาจจะแบบมาหาซื้อไปนึกออกไหมก็จะประมาณนี้หรือเอาง่ายๆหรือแม้แต่ของในบ้านอ่ะนึกถึงร้านขายของสมัยก่อนเนาะมันจะมีแชมพูสระผมที่แบบติดเป็นแผงมาแล้วก็ติดเป็นซอง
ค่ะ เป็นซอง
กระป๋องแป้ง
ว้าย ว้ายรู้เลยอายุเท่าไหร่
กระป๋องแป้งเก่า นั่นแหละมันหายากบางคนมีไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ผมพี่ยังเสียดายว่าที่บ้านนะจริงเป็นร้านขายของสมัยก่อนขายแล้วแบบสมัย3-4-50
อ๋อ
ปีที่แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ขายของ
มันมีทุกอย่างที่เป็นแบบ
ใช่แต่ว่าพอหนึ่งเขาไม่รู้เขาขายทิ้ง
วินเทจเลย
นี่ที่บ้านมีทีวีเก่าอยู่3เครื่องนะรุ่นเก่ายังให้เขาเก็บไว้เลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาทางปล่อยเพราะว่ามันจะมีคนที่เขาเก็บหรือว่าเอาไปซื้อต่อได้
ที่มันเป็นหลังเต่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่เฟ่รนอุ
ใช มันหาไม่มีแล้วแต่ว่ามันเอาไปตั้งโชว์ได้ไงมันเอาไปถ่ายภาพไปแต่งร้านได้
้ย อ๋อใช
ถูกต้องไหม่อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าแล้วกันนะเกริ่นเยอะไปนิดนึงนะครับคืออยากให้เห็นภาพว่ามันจะมีประมาณไหนนะครับคราวนี้10แหล่ง
<laughs> โอเค ค่ะ
ซื้อและขายของมือสองนะครับในประเทศไทยและ คนไทยสามารถเข้าไปใช้ไปซื้อไปขายได้มีที่ไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะก็ตลาดนัดของมือสองนะครับใกล้ๆบ้านนะครับสามารถหาได้ทั่วประเทศเดี๋ยวนี้มีทั่วเลยนะบางทีเขาจะเปิดตลาดนั้นตลาดนี้ยกตัวอย่างถ้าในกรุงเทพนะลองถ้าบอกในกรุงเทพนึกถึงที่ไหนครับ
อืม อืม
เคยนึกออกไหม
จะรู้จักเหรอ
จตุจักรไม่ได้ของมือสอง จตุจักรของมือหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ถ้าของมือสองนะตลาดนัด ของถม
อ๋อเนี่ยเห็นปะพอเรา
กลางคืน ตลาดนัดของถมกลางคืน
ไม่เล่นมือสองเรานึกไม่ออกเลยอ่ะ
นะครับตลาดนัดของถมกลางคืนยกตัวอย่างนะครับตลาดโรงเกลือ
อืม อืมเสื้อผ้ามือสองค่ะ
มือสองไหม ถ้ามือสองของมือสองนะครับเห็นแต่ว่าที่จตุจักรมีนะเขาบอกอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโครงการ6ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่เปล่านะไม่ได้ไปนานแล้วนะครับหรือแม้แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดที่เคยไปเดินนะที่เคยไปเดินเลยนะตลาดนัดนินจาเก่าชลบุรี
ค่ะ อื ม
นะครับแล้วก็ตลาดรู้สึกจะวันพฤหัสจะมีตลาดไทยตลาดเช้าขายของมือสองเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวนี้จะมีวางขายเยอะนะครับหรือว่าแบบคนที่เขามีของในบ้านอยู่แล้วเขาอยากเอาของแบบมาขายเพื่อหารายได้เขาก็จะเอาไปวางแบกระดิน
อืม อืม
ไปวางขายไปเช่าที่ล็อกหนึ่ง50 บาท100แบบนี้ นะครับมันมีทุกที่ที่เป็นตลาดนัดอะนะครับทั่วประเทศลองไปเดินดูอันนี้อันนึงเราจะไปซื้อหรือไปขายก็ได้เราอาจจะแบบเฮ้ยไปจับของไปเจอแบบเราศึกษาเนาะคือของพวกนี้บางทีเราไม่รู้เราต้องศึกษาเริ่มต้นพี่ก็ไม่รู้เรื่องพี่ก็ไปศึกษา
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จากคนที่เขารู้แหละในกลุ่มอ๋อเราซื้อสร้อยเนี่ยสร้อยแบบนี้เขาเรียกสร้อยเงินสร้อยแบบนี้เขาเรียกสร้อยกระไหลเงิน
ค่ะ
กระไหลเงินกระไหลทองราคาก็จะต่างกันแท้ดูยังไงไม่แท้ดูยังไงบางทีเราไปเจอตามตลาดนะอ๋อเขาขายกันอยู่ราคานี้เฮ้ยจับไว้เพื่อไปขายอีกตลาดหนึ่งเพื่อจะทำราคามากขึ้นแบบนี้ก็ทำได้
อ๋อ
อันนี้คืออันนึงนะครับลองดูนะอันนี้ถามว่าเริ่มต้นจากศูนย์ไหมก็เริ่มต้นจากศูนย์นะ
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเอาของเก่าในบ้าน
ใช่ ค่ะ
นะครับอันนี้คืออันนึงถูกต้องไหม
โอ้ ค่ะ
ต่อไปนะครับตลาดของมือสองใกล้บ้านตลาดนัดป่าตลาดนัดข้างโรงงานตลาดนัดริมทางมีอยู่ทั่วเลยเราลองไปเดินดูเล่นๆแรกๆไม่อินหรอกพี่ก็ไม่อินแต่พอมันเริ่มทำเงินน่ะมันอินเว้ย
อืม มันอินเลย
มันอินเว้ยมันทำรายได้ดีเว้ยมันอันนี้
เพราะว่าเราแทบไม่ต้องจ่ายไงส่วนใหญ่อ่ะหรือจ่ายก็น้อยมากแต่รับสูง
ครับ จ่ายก็น้อยซื้อมาแบบราคาถูก
ค่ะ
เพื่อไปขายราคาแพง
อ่า
อะไรเงี้ยหรือแบบซื้อมาขายไปสลับกันนะครับคือเราอาจจะต้องมองเรื่องของที่มันแบบดีไซน์แปลกๆตาแล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยนะอย่ามองข้ามเวลาเราเดินไปเดินดูอ่ะอย่ามองข้ามแบบเอ้ยนี่มันเก่าทำไมวางของขายอย่างนี้บางทีเนี่ยแบบมีค่ามากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามันมีค่ายังไงเพราะว่าพี่ขายตลาดต่างประเทศคือ eBay ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แหละโอ้โหยังทำเงินเลยเดี๋ยวค่อยไปในหัวข้อนั้นนะครับจะอธิบายเนาะอ่ะ2นะครับ2ตลาดอันนี้เป็นฝั่งซื้อเมื่อกี้ซื้อกับขายได้ใช่ไหมอันนี้ฝั่งซื้อ
ค่ะ
รู้จักเคยเห็นโกดังมือสองญี่ปุ่นปะ
เคยเห็นเสื้อผ้าข้าวของที่แบบ
นะครับ
บางทีเป็นแบรนด์นงแบรนด์เนมก็มี ค่ะ
นั่นแหละอันนี้แหละนะครับเป็นแหล่งหนึ่งที่เราสามารถไปซื้อมาขายต่อได้
อ่า
พี่เคยเจอนะบางทีแบบอยู่ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆออฟฟิศท็อปนิวก็มีหลายที่นะ เปิดปุ๊บคนวิ่งแห่เข้าไปเปิดตู้ใหม่ของมาลงไงบางทีเขาต้องการไปเลือกของที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ามันเป็นของที่มันมีราคา มันเป็นแบรนด์
อ
มันืมาขายต่อได้พวกเครื่องประดับที่ทำจากเงิน
ม
นะหรือว่ากระเป๋าที่มาจากเป็นแบรนด์
อืม
มันก็มีหรือว่าเป็นแบบอุปกรณ์ของใช้ในบ้านของเล่นเด็ก นะครับที่มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับเป็นอาจจะเป็นแบรนด์ที่เป็นสากลหน่อยแต่เป็นเขาเก็บมาจากบ้านเก่าของคนญี่ปุ่นเนาะแล้วเขาเหมาตู้มาแบบเนี้ยเขาก็จะไปซื้อไปอะไรนะครับลองไปดูใกล้บ้านเดี๋ยวนี้มีทั่วประเทศนะเจอที่ไหนลองแวะที่นั่นไปเดินดูเล่นๆดูครั้งแรกอะไม่รู้เรื่องหรอกแต่ให้ดูเพื่อผ่านตาว่าอ๋อมันมีแบบนี้แล้วเดี๋ยวนะเราไปดูในตลาดอีกตลาดหนึ่งที่เขาวางขายกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับไปวางขายกันว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่เขาซื้ออะไรกันแบบไหนเฮ้ยเราก็พอรู้แล้วอ๋อแบบนี้เขาเริ่มซื้อไปเดินใหม่อีกรอบเจอลองค่อยๆลองทดลองซื้อมา แล้วไปวางขายดู ทำกำไร
อืม
อันนี้คืออันหนึ่งนะครับอันนี้คือของเก่าเนาะต่อไปนะครับตลาดที่3นี้ขออนุญาตมาพูดถึงตลาดนี้นิดนึงมันเป็นตลาดใหญ่นะครับก็คือตลาดที่ขายของขายเสื้อผ้ามือสองมันมีอยู่ทั่วประเทศเลยนะถ้าหลักๆใหญ่ๆก็คือโรงเกลือ
ค่ะ อืม
อันนี้ขออนุญาตแยกนิดนึงตลาดที่เป็นคลองถมกับตลาดขายเสื้อผ้าบางทีมันต่างกันก็เลยขออนุญาตแยกออกมานะครับตลาดขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยบางทีมันเป็นเสื้อที่เหมา
ค่ะ
เขาเรียกนะเหมากระสอบมาแล้วในกระสอบเนี่ยเขาเรียกว่าคัดหัวคัดหัวคือแบรนด์สภาพดี
เหมากระสอบ อ่า
เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยแบรนด์อะไรที่ มันน่าจะทำราคาได้มันหายาก
อ่า
อย่างเงี้ยนะเราก็เอ้ยพอเราเริ่มรู้ใช่ไหมบางคนเนี่ยยอมที่จะไปซื้อนะครับจาก ที่เขาซื้อไปขายเป็นกระสอบอะซื้อมาขายต่อที่พี่เจอหลายๆหลายๆเพจนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีคนทำเยอะไหมก็คือว่าเขาเอาคัดหัวนะครับแล้วเขาก็ลงขายในเพจ Facebook ให้คนมาประมูล
อืม
หรือเราจะเอาเนี้ยไปขายตามนะครับช่องทางออนไลน์ก็ได้ นะครับแต่ว่ามันต้องดูเรื่องนี้นึงนะมันอาจจะมีได้มีเสียมีขาดทุนอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับคัดแบบ
ก็คือมาสัก100ตัวจะใช้ได้สักครึ่งหนึ่งหรือกี่ตัวว่าไป
ใช่แต่ว่าบางทีเขาบอกว่าได้ใช้ได้10ตัวที่แบบคือมันใช้ได้ทุกตัวแหละแต่ว่าถ้าที่มีราคา
อ่า
สัก10 ตัวมันก็กำไรแล้ว
ค่ะ
แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่เริ่มต้นเนี่ยให้เริ่มต้นจากแบบค่อยดูไปจับเสื้อผ้าตามตลาดโรงเกลือทำอะไรซื้อเป็นตัวตัวไปก่อนแต่พอเริ่มรู้จังหวะเอ้ยที่ไหนขายอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อแบบเป็นเหมากระสอบนะครับที่ไหนขายเป็นกระสอบแล้วก็ซื้อมาขายต่อแต่เราต้องรู้คือช่องทางการซื้อและช่องทางการขายรวมถึง
อืม อืม อืม
เรื่องของช่องว่างของ ต้นทุนกับกำไรด้วย
อืม
แบบนี้มันจะทำให้เราสร้างกำไรจากการขายของมือสองแบบนี้ได้อันนี้คือกลุ่มเสื้อผ้านะครับคราวนี้ต่อมานะครับก็จะเป็น
อ่า
เมื่อสักครู่นี้เป็นโกดังใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องไปรู้จักคนที่เอาตู้เข้ามาจากญี่ปุ่นอันนี้เราเมื่อกี้มันเป็นซื้อปลีกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอันนี้ซื้อส่งละ
ขยับตัวขึ้นมาซื้อแบบซื้อตู้แล้ว
ค่ะ
ซื้อตู้แล้วไปวางขายเอง
โอ้
นึกออกไหมเราก็ต้องไปหาเอ้ยตู้เขาเข้ามายังไงวิธีเอาเข้าตู้เข้ามาซื้อเข้ามาแล้วเราจะมาวางขายเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
แบบนี้เราก็ต้องศึกษานะครับซึ่งมันเป็นของเก่าเราสามารถอันนี้ฝั่งซื้อนะอันนี้ฝั่งซื้อแล้วเราค่อยไปหาช่องทางการวางขายเช่นหลายๆร้านก็อาจจะแบบเปิดหน้าร้านร้านตู้ญี่ปุ่นตู้ยุโรปตู้อเมริกาขายของที่เหมาตู้มาแล้วก็มาวางขายแล้วนอกจากนี้นะครับเราสามารถขายตามปลีก
ค่ะ อืม
ส่งให้กับคนที่เขามาซื้อต่อเราได้ด้วยเหมือนกัน
อ
นะคืรับอันนี้ลองดูนะจะเห็นได้ว่าผมเริ่มต้นจากอะไรครั้งแรกพี่เริ่มต้นจาก
ม
เอาของในบ้านก่อน
ใช่
แล้วพอมาเริ่มขายเริ่มกำไรเราเริ่มรู้ว่าเฮ้ยไอ้แบบนี้ขายได้ต่อไปเราเริ่มเห็นเราไปเดินตามตลาดพวกนี้เราไปเดินดูไอ้นี่โอ้โหทำกำไรเลย
ไปหาตลาด ค่ะ
เราก็ไปซื้อกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาสร้อยแหวน
อืม
นะครับหรือว่าเป็นเครื่องประดับกระเป๋าพวกนี้มันได้หมดของมือสองอ่ะสภาพดีอ่ะบางทีขายดีกว่าของมือหนึ่งอีกนะของแบบซื้อจาก ศูนย์ซื้อจากเคาน์เตอร์อีกนะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพมันดีแล้วคนก็ยังแบบเอ้ยอย่างนั้นมันเป็นแบรนด์เนาะมันไว้ใจได้นะครับอ่ะต่อมานะครับ
อ่า อืม
ขายออนไลน์
อ่า
คือตอนนี้พี่อยู่ในกลุ่มพวกที่ขายของมือสองอ่ะเยอะมากหลายกลุ่ม นะครับสมมติว่าวันนี้เราจะขายแบรนด์เนมมือสองเราต้องเข้าไปกลุ่มที่เขาขายแบรนด์เนมมือสองกันเราก็มีสินค้าใช่ไหมแต่เราต้องมั่นใจนะว่าของเราของแท้
ค่ะ ของแท้อ่า
ยิ่งถ้ายิ่งมีใบมาด้วยนะโอ้โห work มากเลยเราไปลงขายพร้อมใบอ่ะยิ่งได้ราคา
อ
นึกออกไหมื
ม
สมมติของในบ้านเราของเราเองนี่แหละซื้อมาแล้วแบบ รุ่นนี้ไม่ได้ใช้แล้วว่าอยากจะเอา <laughs> อยากจะปล่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับปกติเราก็จะไปหาร้านในห้างสรรพสินค้าหรือร้านที่เขารับซื้อก็ได้แต่อีกช่องทางหนึ่งคือในกลุ่ม
อ่าใช่
Facebook สมมติวันนี้ของเก่าในบ้านเราเป็น ตะเกียงสมมติตะเกียงสมัยก่อนไม่มีไฟเนาะอยู่ตามต่างจังหวัดอะไรเขาใช้ตะเกียงเจ้าพายุอะไรแบบนี้นี่ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างแปลกนิดนึงเพราะว่าอยากให้เห็นภาพว่าเป็นของเก่าจริงเราก็จะไปหากลุ่มที่ขายตะเกียงใน Facebook
มีด้วยเหรอ
มีกลุ่มขายตะเกียง
โอ้
กลุ่มขายของเล่นยุค 90 กลุ่มขายสินค้าเกี่ยวกับโค้ก กลุ่มขายเสื้อฟุตบอลเก่า มันมีหมด
เหรอ
ใช่ มีเยอะมากจะเอาเฉพาะกลุ่มขายนาฬิกามือสอง กลุ่มขาย พวกป้ายโฆษณามือสอง
ไปขโมยเสื้อบอลลงมาขายดีกว่า
นะครับเฮ้ยขายพี่ได้ <laughs> นะครับขาย อะไรอ่ะ จานชามเงินสินค้าญี่ปุ่นมือสองมีกลุ่มขายเนี่ยเข้าไปตามกลุ่มพวกนี้ครับแล้วเราไปดูได้ว่าเฮ้ยเขาขายกันยังไงมีค่าสมัครค่าสมาชิกต้องระวังอะไรไหมลงขายไปแล้วต้องอะไรยังไงอ่ะเราก็ลงขายเสร็จปั๊บนะครับขายได้หรอโอ้โหของแบบนี้ขายได้ขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ขายเครื่องประดับเงินขายเครื่อง
อ๋อ ค่ะ
สินค้าแบบคือมันมีทุกกลุ่มอ่ะ นะครับโทรศัพท์มือสองคลองถมมือสองก็มีก็คือเราก็เข้าไปเลือกดูได้อยู่ที่ว่าสินค้าที่เราขายมันคือกลุ่มไหนขายอะไร
อืม
เครื่องดนตรีมือสอง ยกตัวอย่าง นี่ไงครับเฟอร์นิเจอร์มือสองก็มี
โอ้
เห็นไหมตามกลุ่มแล้วพวกนี้บอกได้เลยว่านะครับถ้าขายทำกำไรได้หนึ่งคุณไม่ต้องขายผ่านคนกลางคุณส่งได้เลย มีคนซื้อมีคนมีแล้วเสร็จแล้วเราสามารถจับสินค้าในกลุ่มเนี่ยไปขายต่ออีกกลุ่มยังได้เลยคือมันอยู่ที่ประสบการณ์เนาะเทคนิควิธีการในการที่จะไปจับสินค้าจาก
อืม
วางใบกระดินมาขายออนไลน์หรือออนไลน์ไปวางขายใบกระดินมันได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ต้องอาศัยประสบการณ์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเริ่มจากศูนย์ไหมเริ่มจากของในบ้านก่อน
อืม ศูนย์จริง
นะครับ
ตอนนี้หนูมีขวดธุรกิจในบ้านเต็มแล้ว
<laughs> นะครับคือบางทีมันมีช่องถามว่าพี่รู้เรื่องนี้แต่แรกไม่ก็คืออาศัยประสบการณ์เข้าไปคุกคีไปศึกษาแรกๆเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกมีขาดทุนมีเสียมีโดนโกงอย่างที่เคยเล่าให้ฟังขายเสื้อผ้ามือสองเป็นแบรนด์ใช่ไหมเราอยากเอามาขายต่อแล้วก็เลยโดนมิจฉาชีพแต่สุดท้ายก็โดนครั้งเดียวแหละรู้แล้วว่าวิธีการเลือกดูว่าเราจะซื้อของจากในออนไลน์จะดูยังไงว่าคนไหนมันมิจฉาชีพหรือไม่ใช่อะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อืม อืม
นะครับต่อมาอันนี้5ใช่ไหม
ค่ะ
6ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือตลาดคือเราซื้อของกลางวันอันนี้ให้ลองดูตลาดนัดกลางคืน
อืม
ตลาดนัดกลางคืน มีที่ไหนบ้าง
คลองถมอย่างที่พี่เฟรนบอก
คลองถมมือแล้วก็มีอะไรอีกลองนึกออกไหม ตลาดนัดรถไฟ
อ๋อตลาดรถไฟ
ครับ นะครับตลาดช่างชุ่ยอันนี้คือตัวอย่าง
อืม
เขาก็จะมีขายของเก่าขายของที่เป็นของนะครับมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะก็มีเราก็สามารถไปเดินดูไปเลือกซื้อได้
ค่ะ
นะครับซึ่งตลาดพวกนี้ ราคาเนี่ยมันก็แล้วแต่จับเลยแล้วแต่ต่อรอง เราจะไปวางขายก็ได้หรือจะซื้อก็ได้มีคนเดินตลอดอยู่แล้ว
อืม
ที่พี่เคยเล่าให้ฟังสมัยก่อนถ้าพูดสมัยก่อนแหละนะ2015มั้งตอนนั้นเริ่มขาย eBay นะครับอันนี้เคยเล่าไปครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าใครเคยฟังตั้งแต่เทปแรกๆไหมพี่ไปซื้อขวดเหล้าจิ๋ว นะครับซึ่งคนไทยมองว่าเป็นขยะ เขาวางขายแบกระเด็นเขาขายใบละ50 บาทเป็นขวดเหล้าเป็นขวดแบนอะประมาณนี้
อ่ะอ่ะ
พี่ก็เลือกดูแล้วเฮ้ยอันนี้ขายบน eBay นะขวดแบบเนี้ย เขาขายกัน 6,000 อันนี้เขาขาย50 บาท เดี๋ยวนะใจเย็นๆยังไม่ถามพี่ ใบเนี้ย ผมซื้อ6ใบอ่ะ3ใบร้อยได้ไหม คนขายคิดแป๊บนึง อ่ะเพิ่งเปิดร้านอ่ะได้แต่จริงๆอ่ะเราต้องการแค่ใบเดียว แต่เราต่อเราก็เลือกอันที่มันน่าจะมีโอกาสขายทำกำไรได้เหมือนกัน
โอ้
ซื้อมา6ใบในราคา3ใบร้อยก็คือ
200 บาท
ใช่ ใบเนี้ยสรุปเฉลี่ยนะไปซื้อมา35 บาทพี่เอาไปขายบน eBay ใช้เวลาประมาณ1เดือนขายได้ รวมค่าส่งทุกอย่างนะ 3,000 กว่าบาท
ต่อใบ
ต่อใบแต่ว่าใบอื่นอาจจะแบบราคาหลักร้อยหลักพันแล้วแต่ไปแต่ว่าเราไปเจอใบเนี้ย มันได้ราคาแค่เราซื้อเรายอมซื้อมาเก็บไว้แล้วรอเวลาเพื่อขายทำกำไร
โห
มันต้องอาศัยประสบการณ์ใช้ นะตอนนั้นน่ะคือแบบทำให้พี่แบบปราดเปรื่องเลยตลาดนี้แหละโว้ยทำกำไร นึกออกไหม
เออกำไรคือแบบบางคนอยากได้เร็ววันนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคมันอาจจะไม่ได้แต่ว่าถ้ามันรอมัน
ถ้ามันรอมันทำได้นี่คือเริ่มต้นเนี่ยแทบใช้เงิน
เออ
ใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ ใช้แล้วก็ความอดทนนิดนึงเพื่อจะทำกำไรระยะยาว
รวมๆแล้วคือได้กำไรมาแบบ5-6,000 บาท
ก็ชุดนั้นนะใช่ไหมก็รวมๆกันจะประมาณสักเอาง่ายๆอ่ะ 4-5 พันอ่ะได้นะตอนนั้นนะเมื่อ10 ปี10 กว่าปีที่แล้ว อันนี้คือทำให้พี่รู้เลยนะว่าไอ้ตลาดขายของมือสองเนี่ยถ้าเราจับเป็นจับจากตรงนี้มาขายตรงนี้ รอจังหวะต้นทุนทุกวันนี้เวลาอยู่ในกลุ่มอ่ะที่ขายของมือสองเนี่ยพี่ก็จะรอจังหวะให้เจอของที่ราคาไม่สูงมีคนรีบเอามาปล่อยหรือมีคนเขาแบบเอ้ยเขาไปจับราคานึงแล้วเขามาบวกกำไรนิดนึงแล้วเราจับได้บางทีเนี่ยเราต้องเหมาพี่ยอมเหมานะ
อืม
ซื้อเก็บไว้ เพื่อเอาแต่ละชิ้นเนี่ยไปแยกขายแล้วทำกำไรบางทีเหมามาเนี่ยขายสมมติเหมามา10 ชิ้น ในกลุ่มหนึ่งนะเขาอาจจะไม่เหมือนกันเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรเงี้ยสินค้าแต่พอขายได้ชิ้นหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
บางทีมันได้ทุนคืนหมดแล้วอ่ะที่เหลือคือกำไร หลักๆคือก็ต้องจับให้เป็น
ค่ะ
นะครับอันนี้คืออันนึงนะอันนี้คือพูดให้ฟังได้เพราะทำเอง <laughs> ทำเองมากับมือนะครับแต่เริ่มต้นคือคุณไปจะรื้อของในบ้านทิ้งใช่ไหม
อ่า อ่ารื้อของในบ้านก่อน
ไปเอาของมา ก็ไปดูของในบ้านก่อนนะครับอ่ะต่อไป นะครับอันนี้ก็พูดถึงตลาดนัดกลางคืนแล้วใช่ไหมต่อไปก็อีกอันนึงก็คือไปซื้อไปขายเนี่ยมันก็จะมีเว็บเหมือนกันในประเทศไทยหลักๆตอนนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ขายดี .com
อ่า
นะครับ Facebook Marketplace
ค่ะ
นะครับแล้วก็ Shopee ก็มีของมือสองบ้างนะครับก็สามารถไปหรือขายได้คือใครที่นะครับฟังอยู่เนี่ยหรือว่าเป็นนายทุนเนี่ยอยากทำเว็บขายของมือสองบอกผมนะผมอยากทำ
อืม
<laughs> ในประเทศไทยตอนนี้แทบไม่มีเลยนะครับก็มีขายดี
อืม
.com นี่แหละแต่ว่าเราอยากแบบเว็บที่ประมูลเหมือน eBay เนี่ยน่าสนใจอยากทำนะครับถ้าเกิดใครฟังอยู่แล้วสนใจเป็นนายทุนเนี่ยบอกผมได้นะผมโปรโมทได้
อืม
<laughs> นะครับอันนี้คือมันเป็นช่องทางอีกหนึ่งนะครับเลยอยากเล่าให้ฟังพวกนี้อย่างล่าสุดเนี่ยพี่ก็ไปซื้อในขายดี
ค่ะ
.com ซึ่งเขาก็มาวางขายเราก็เลือกดูนะครับว่าแต่ไม่ได้มีขายเยอะนะแต่ก็ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยเพราะว่าเป็นเว็บประกาศมันไม่ได้เป็นเว็บแบบลงขายแบบซื้อขายกันโดยผ่านแพลตฟอร์ม
อืม อืม
แบบแค่คนกลางเราก็แค่ไปหาสินค้าที่อยู่ในนั้นนะเพื่อเอาไปขายต่อ นะครับมันก็ต้องเลือกเอาพอราคามันได้เราก็ค่อยเข้าไปซื้อ
ค่ะ
นะครับซื้อได้ขายได้นะขายดี .com เนาะแล้วก็นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ร้านขาย แบรนด์เนมมือสอง
อ่า
อันนี้ทรายน่าจะชำนาญถนัด <laughs> ใช่ไหมคือชำนาญไม่ใช่เพราะเราจะรู้จักมากกว่า
<laughs> ใช
ใช่ไหมค่รับบางทีเนี่ยเราก็ไปเราต้องรู้ก่อนว่ามันจะมีร้านที่เขาขายของเนี่ยขายแบรนด์เนมมือสองหรือขายของหลุดจำนำอยู่ที่เขารับซื้อมาเก็บไว้นะครับพวกนี้เราก็ลองไปเดินดูก่อนว่าไปสำรวจว่าสินค้า
ค่ะ
นะครับแต่ละตัวเนี่ยราคาตลาดอยู่ซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่ เราจะไปขายต่อเขาไหมหรือว่าเราจะไปซื้อเขามาขายต่ออันนี้มันก็เลือกได้เพราะในนั้น accessory มันเยอะมาก
อืม
พวก packaging นะครับมือสอง นาฬิกากระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็คือจับจากอันนึงไปขายอันนึง
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าให้แนะนำจริงๆนะคะพวกแบบแบรนด์เนมอ่ะส่วนใหญ่ก็ซื้อมาราคาตกแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปขายเพิ่มแนะนำให้เป็นพวกแบบ
นะครับ อ่ะ
mega sale ที่แบบลด 90%ไปคว้าอะไรพวกนั้นมาแล้วก็เอามาเพิ่มกำไรนิดหน่อยใช่ไหม
อ่า นั่นแหละ ต้องรอต้องรอ ใช่ใช่ เทคนิคได้แล้วอันนี้เทคนิคได้แล้วคือหลักๆเนี่ยการจะทำรายได้จากตลาดเนี้ยก็คือต้องซื้อ พยายามหาต้นทุนที่ถูกเพื่อไปทำกำไร
<laughs> ค่ะ อ่า
แล้วเราต้องใจเย็นๆมีทุนในการเก็บด้วย ถ้าเรามีทุนพอที่จะซื้อมาสต็อกเพราะว่าบางคนต้องการขายเหมา
อืม อืม
แบบเขาต้องการขายชุดนี้ไปเลยไม่อยากขายแยกถ้าเรามีสต็อกเลยดูเลยว่าเฮ้ยในเนี้ย
อืม
ครึ่งหนึ่งเนี่ยมาทำกำไรแน่นอนอีกครึ่งเดี๋ยวค่อยขายทิ้งในราคาถูกเราเป็นผู้ขายได้ด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็เอามาทำกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีทุนนิดนึงนะครับต่อมานะครับก็เป็น
อืม อืม
โรงรับจำนำ
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือได้ของถูกแน่นะครับไปตามโรงรับจำนำแน่นอนนะไปเจอแบบเขาจะมีบริษัทหรือว่าเป็นโรงรับจำนำใกล้บ้านเราไปดูด้วยว่าช่วงนี้เขาจะขายเอาของอะไรเอามาขายที่เป็นของมือสองที่คนเข้ามาจำนำแล้วเขาทิ้งแล้วอ่ะเขาไม่เอาคืนแล้วอ่ะโรงรับจำนำเขาจะมาปล่อยขายแบบนี้เราก็ไปเลือกได้ไปดูได้นะอันเนี้ย
อืมเออไม่ค่อยมีใครคิดเนอะว่าแบบเราจะไปช้อปปิ้งจะไปช้อปปิ้งในโรงรับจำนำ
ไม่มี
ใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยมีคนคิดไง
<laughs> ไม่มี นะครับไม่มีนะครับเพราะว่า คือมันทำให้คนที่เขาทำรายได้จากตลาดเนี้ย
ค่ะ
มันยังมีอยู่เพราะว่าอะไร
อ่า
เพราะคนไม่คิดนี่แหละ
ใช่
นะครับเพราะคนไม่คิดนี่แหละ
แล้วมีแต่ของดีๆด้วยนะเพราะว่าคนที่เอาไปจำนำจะต้องเป็นของแพงอ่า
ใช่ ถูก นะครับเราก็ไปซื้อสมมติว่าเป็นกีตาร์เก่าเป็นเครื่องดนตรีเก่าเราก็ไปขายตามตลาดนัดไหนหรือเอาอันเนี้ยไปขายต่อในกลุ่ม
อื
Facebook ที่เขาขายพวกเครื่องดนตรีมือสองเราก็ดูสิว่าขายกันอยู่เท่าไหร่แต่หลักๆเราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละรุ่นแต่ละตัวราคาเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ถ้าเราจะซื้อราคานี้จะได้กำไรไหม
ม
เข้าไหม
อืม
นะครับต่อไป สุดท้าย
ค่ะ
นะครับสุดท้ายในฝั่งของการ ไปซื้อไปขายในไทยนะในไทย เชียงกง
เชียงกงคุ้นมากเลยค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าเอ๊ะ
<laughs> รู้จักคำว่าเชียงกงไหม
รู้จักแต่ว่าทำไมนึกไม่ออกมันคืออะไร
เชียงกงก็คือร้านขายอะไหล่รถ
อ่าอะไรรถที่มันแบบคนชอบเอาแบบไปทิ้งบ้างไปอะไรบ้างมือสองอะไร
อะไหล่รถเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถญี่ปุ่นกับยุโรปหมายความว่าเขาซื้อเหมาตู้ขึ้นมาเป็นรถเก่ามันมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันมันก็คล้ายๆกับของมือสองญี่ปุ่นน่ะแต่อันนี้มันเป็นฝั่งพวกเครื่องยนต์
ซากรถหนุนนี่นั่นแล้วก็มาหยิบบางตัวที่ใช้ได้
ใช่ อ่า ใช่ใช่คือแบบว่าเขาถอดเครื่องถอดอะไรมานะครับเช่นไฟหน้าไฟท้ายรุ่นที่มันตกรุ่นไปแล้วหรือไม่มีผลิตขึ้นมาแล้วแต่พวกนี้มันเป็นของมือสองที่สามารถเอาไปประกอบใส่กับรถตัวคันที่เราขับอยู่ได้นึกออกไหมครับอ่ะพวกนี้เราก็สามารถถ้าแต่มันก็ต้องมีความรู้เรื่องของเครื่องยนต์ไง
อ๋อ ค่ะ อ่านึกออก
ใช่ไหมเอาไปขายต่อ
อันนี้ก็จะเป็นพวกอู่รถอู่ซ่อมต่างๆ
บางทีคนซื้อเนี่ยก็คือคนทั่วไปนี่แหละ
เป็นเซียนรถบ้างก็มี
คือเราใช้รถสมมติว่าพี่ใช้รถยี่ห้อหนึ่งแล้วรถยี่ห้อรุ่นนี้ที่พี่ใช้อ่ะเขาไม่ผลิตอะไรออกมาหมดแล้วมันหาไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปหาจากเชียงกง
อ่ะ อืม อ
ลำโพื
ม
งที่มาติดรุ่นเดียวกันได้ไฟท้ายหรือฝากระโปรงกันชนอะไรต่างๆเนี่ยซื้อเชียงกงที่มาถูกกว่าซื้อมือหนึ่ง
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันก็ลองไปหานะครับคราวนี้
อ่า
เพิ่มอีกอันหนึ่ง10อันนี้เป็น10แหล่งที่เราไปซื้อไปขายใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็คือแนะนำเลยคือว่าคนที่พี่ทำอยู่คือถ้าสนใจเอาของจากในไทยนะพี่ทำอยู่คือจับไปขายบนตลาดต่างประเทศที่ชื่อว่า eBay
อืม
พี่ก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันเราก็ไปจับของในราคาที่ต่ำแล้วเราไปเช็คราคาบน eBay ว่าขายกันอยู่เท่าไหร่ เราก็เอาเนี้ยไปวางขายแต่หลักๆเราอะต้องซื้อของในราคาที่ต่ำให้ได้ต่ำแต่ว่าเราไม่ไปแบบบีบให้คนขายเขาขายราคาเราต่ำนะแต่เรา รอจังหวะที่เขาพร้อมจะปล่อย
อื
เราก็ซื้อมาแล้วก็มาเก็บไว้แล้วขายถามว่ามันขายได้ทุกตัวไหมไม่
ม
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่มาทำกำไรไปแล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเก็บเป็นสต็อกถ้าจังหวะมันขายได้มันก็เป็นกำไรของเรา
อ่า
นะครับถ้าเกิดใครสนใจเรื่องการขายของบน eBay เนี่ยอย่างของผมเองอ่ะมันไม่ค่อยมีคนสอนทำคลิปไว้อยู่บนช่อง
ค่ะ
YouTube นะครับพี่ Friend Train Lazada and eBay อันเนี้ยสามารถที่จะเข้าไปดูฟรีได้นะครับสอนฟรีตั้งแต่การสมัครเริ่มต้นอะไรต่างๆนะครับลองเข้าไปดูก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอทุกคนเข้าไปดูใช่ไหมพี่ได้อะไรรู้ป่ะพี่ได้ยอดวิวพี่ได้ตังค์จาก
อืม อืม อ่า ค่ะ
YouTube ก็ดู
อ่า
อันนี้คืออะไรเริ่มจากศูนย์
ใช่แต่ว่าพี่เฟนเนี่ยได้เป็นยอดดูค่าดูนะ
ใช่ไหม
แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถได้อาชีพแล้วก็สร้างรายได้ได้เลยนะคะต้องบอกว่า
นะครับ
eBay อ่ะหรือว่าแบบไปหยิบของแบบ พอฟังอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะว่าในบ้านบางทีอ่ะเราวางไว้แล้วนึกว่าเป็นขยะ ถ้าเกิดว่าเรารื้อบ้านหรือเราเก็บบ้านบางทีเราอาจจะทิ้งไปก็ได้ แต่ว่าพอมาขายจริงๆอาจจะได้มูลค่าหลักร้อยหลักพันหรือบางทีอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังแล้วนะคะ เตรียมกลับไปดูที่บ้านเลยค่ะ ว่าของที่บ้านตัวเองเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ